เคยได้ยินคำว่า quiet cutting ไหมครับ ถ้าคุณทำงานฝ่ายบุคคล หรือเป็นหัวหน้าทีม คุณอาจจะเห็นคำนี้โผล่มาบ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงปลายปี แล้ว quiet cutting คืออะไรกันแน่ และทำไมบริษัทหลายแห่งถึงหันมาใช้วิธีนี้กันเยอะตอนนี้ Quiet cutting คือการที่บริษัทยกย้ายตำแหน่ง ลดตำแหน่ง หรือเปลี่ยนบทบาท หน้าที่พนักงานไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยเหมาะกับพวกเขา แทนที่จะเลิกจ้างไปเลย เป้าหมายคืออะไรนั่นเหรอครับ ก็หวังว่าพนักงานจะตัดสินใจลาออกเอง เพื่อหลีกเลี่ยงข่าวฉาวและค่าชดเชยต่างๆ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่แนบเนียน แต่ก็กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะองค์กรพยายามปรับโครงสร้างทีม ลดต้นทุน และเตรียมพร้อมสำหรับรอบธุรกิจถัดไป แล้วจะสังเกตเห็นได้ยังไง ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกะทันหัน โดยไม่มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้า ที่สำคัญถูกถอดออกไปอย่างนี้เอฟหรือ เค พี ไอ ใหม่ที่ดูเหมือนจะทำไม่ได้เลย บางทีคุณอาจจะต้องไปรายงานกับผู้จัดการคนใหม่ แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย หรือตำแหน่งใหม่ ไม่มีเส้นทางอาชีพที่ชัดเจนอีกต่อไปแล้ว เป้าหมายตรงนี้ไม่ใช่แค่การย้ายคนไปมามา แต่เป็นการทำให้พวกเขารู้สึกไม่เข้าที่ ไม่ได้รับการเห็นคุณค่าและพร้อมที่จะเดินจากไปแล้ว ทำไมไม่เลิกจ้างแบบปกติละ Quiet cutting ช่วยปกป้องภาพลักษณ์ของบริษัท หลีกเลี่ยงดราม่าสาธารณะ และประหยัดเงินค่าชดเชย มันกระชับกว่าเร็วกว่า และไม่เป็นที่สังเกต แต่ก็อาจสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อความไว้วางใจได้ ถ้าจัดการไม่ดี ถ้าคุณอยู่ในฝ่ายบุคคล นี่คือสิ่งที่เราอยากแนะนำครับ ชี้แจงให้ชัดเจนว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพนักงานได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับทักษะของพวกเขา กำหนด เค พี ไอ ที่สมจริง เสนอทางเลือก และให้เวลาและการสนับสนุนที่เพียงพอ เพื่อให้พนักงานสามารถปรับตัวได้จริง สุดท้ายและ Quiet Cutting กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะจัดการมันอย่างไร ให้ยุติธรรม เปิดเผย และเป็นมืออาชีพ อยากได้ข้อมูล เทรนด์ เอช อาร์ แบบนี้อีก ก็ไหมครับ กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว